ขอต้อนรับเข้าสู่ Bomb Crypto เกมที่ทำให้คุณนั้นหัวระเบิดตูม <laughs> ต้องบอกครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกม Bomb เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องหัวระเบิดนะครับ แล้วก็เรื่องของราคานะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างดิ่งลงมาแบบเออ โคตรเยอะ จากใครนะครับที่ได้ติดดอยนะครับที่ สองร้อย แล้วมาเจอราคานี้ต้องบอกว่าแทบช็อกซานิมากันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห และยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับใครที่เป็นทีม common อย่างเรานะครับ ที่แบบว่าทั้งเกลือทั้งพริกไทยทั้ง ขิง เพราะว่าโดนคนที่ <laughs> มีตัวดีๆขิง <laughs> เจ็บปวดซะเหลือเกินนะครับ ก็ คิดว่านะครับตอนนี้เนี่ยเกมนะครับมีการปรับปรุง ประมาณ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็เป็นเรื่องของความลื่นลื่นลื่น ที่มันลื่นมันไม่แปลกหรอกครับ มันลื่นเพราะว่าคนมันไม่ได้ค่อยเล่นกันแล้ว และอย่างที่สองครับ การเคลม การเคลมเนี่ยเคลมไวมากๆครับ คือกดปั๊บเด้งเข้ากระเป๋าเลยครับ แต่ว่ามันไม่โชว์ตรงนี้เป็นเพราะว่าเราต้อง add เหรียญใหม่นะครับ บางคนบอกว่า เอ้ยเหรียญไม่เข้า ไม่กด MetaMask แล้ววะ <laughs> กด MetaMask ก่อนนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเหรียญเราเข้าแล้วนะครับ ผมกดแล้ว คือตอนนี้ผมได้ทุนคืนมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ลงไปหมื่น ประมาณถ้าเหรียญตอนนั้นก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆก็ประมาณหมื่น หมื่นสองนะครับ เพราะผมซื้อไป สิบเอ็ด ตัว แล้วก็มีเศษอีกนิดหน่อย ประมาณ สิบเอ็ด กว่าตัวนะครับ สิบเอ็ด ตัว ก็ประมาณหมื่น หมื่นสอง หมื่นสามนี่แหละครับ เพราะว่ามันหมื่นสองเก้า เออ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้คืนนะครับ ก็ พยายามฟาร์มนะครับ ผมว่ามีโอกาสได้อยู่นะครับ ก็เอาทุนออกมาก่อนนะ เออ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ชั่งใจเยอะๆนะ เออ ผมไม่ได้มาชักชวนนะครับ ในคลิปนี้ไม่ได้มาชักชวน แต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำนะครับในสิ่งที่ผมเจอนะครับผมส่วนการตัดสินใจนะครับ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเนี่ยตัดสินใจในการเข้ามาเล่น หรือว่าจะลงทุนยังไงนะครับ ก็ลองลองศึกษาข้อมูลก่อนนะ โอเคครับสำหรับข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องบั๊กนะครับ บั๊กที่เกิดขึ้นฮีโร่อะไรพวกนี้เนี่ย ที่มันอาจจะแบบเดินแล้วแบบค้างหรืออะไรเงี้ย ก็ ลดลงนะครับ ก็คือไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ก็คือความลื่น หนึ่ง ความลื่น สอง เรื่องบั๊ก สาม เรื่องของการเคลมนะครับ ตอนนี้ก็แก้ประมาณนี้นะ อ่า สี่ครับ สี่ โดน nerf ครับ skill ใครมี skill รีลง regen นี่โดน nerf เละนะครับ ผมบอกไว้ก่อน โดน nerf เละ ดีแล้วครับ เพราะว่า <laughs> ต้องเข้าใจทีม common อ่ะมันไม่มี เอส แอล อะครับ ไม่มี super rare ไม่มี epic อะ <laughs> ไม่มี legendary อะ หรือว่ามี rare สักตัว โอ้โห แล้วตอนนี้เขายังไม่เปิดเคลมนะครับ ยังเคลมไม่ได้นะ แต่แต่สำหรับใครที่เติมเงินแล้วเออกดกดเคลมที่ไม่ใช่มาจากกงเนี่ย เห็นมีคนในกลุ่มเขาบอกว่าได้อยู่นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าเออผมว่าเพื่อความปลอดภัยอย่าพึ่งเลยดีกว่าเนาะนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเอ่อเล่นต่อนะครับ เกมนี้ถามว่าเล่นต่อได้ไหมก็ได้เรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับคนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องชั่งใจเยอะๆเลยนะครับ เกิดเปิดมาได้ common มาเนี่ย บอกเลยครับว่าติดยาวครับผม ก็สำหรับคลิปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโหมด story นะครับ เห็นว่าเขาจะมีเร็วๆนี้เนี่ย น่าจะประมาณเอ่อเดือนหน้านะ เขาต้องแก้ปัญหาเรื่องของการเคลมฮีโร่ก่อนนะครับ แล้วก็ปัญหาอื่นๆที่จะตามมา ก็ต้องป้องกันให้ดีที่สุดครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สายยันสวัสดีอ่าราคาเริ่มสวยครับ เมื่อกี้ตกลงไปเหลือประมาณนี้เนาะสี่สี่แล้วก็ขึ้นมาผมขาย สี่แปด ตอนนี้เหลือ สี่หก โอเค